สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตองเจในวันนี้ตองเจเชื่อว่ามีหลายๆ คนยังไม่รู้จัก mindmap นะครับว่า mindmap คืออะไร อันดับแรกนะครับ mindmap คิดค้นมาตั้งแต่ปีไหนนะครับ ปี 2017 คิดค้นโดยนักจิตวิทยาโทนี่บรูซานนะครับ แล้ว mindmap มันคืออะไรครับ mindmap ก็คือแผนที่ความคิดที่เราเนี่ยจะเอาความคิดที่อยู่ในหัวของเราออกมาอยู่บนกระดาษแค่แผ่นเดียวนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือจดบันทึก เช่นสมมุติถ้าเกิดตรงเตเนี่ยอยาก สมมุติถ้าตรงเตอยากจะ cast เกมนะครับ cast เกม แล้วตรงเตเนี่ยทำเป็น mindmap แล้วตรงเตลืมเดี๋ยวก็สามารถเปิด mindmap มาดูอีกได้นะครับ ต่อมาก็คืออุปกรณ์ในการใช้ทำ mindmap ก็จะมีกระดาษ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้คืออะไรเหรอครับ คือกระดาษครับ แล้วก็มีดินสอดินสอลงเตเนี่ยดินสอแล้วก็ปากกานะครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมครับ มีสีเขียว สีดำ สีม่วง สีฟ้านะครับ สีพวกนี้นะครับ สีพวกนี้นะครับ ต่อมาก็คือประโยชน์ ประโยชน์ของ mindmap ว่าถ้าเกิดเราทำ mindmap แล้วประโยชน์คืออะไรครับ ประโยชน์ก็คือ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ก็คือช่วยให้การตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ สมมุติถ้าเกิดตรงเตเนี่ยอยาก cast เกมลงช่องของตองเตนะครับตองเตเนี่ยก็จะคิดเอาไว้หลายๆคอนเทนต์นะครับ และพอเราคิดเสร็จแล้วปุ๊บเตก็จะทำเป็น mindmap แล้ว mindmap เนี่ยจะช่วยให้ตองเตตัดสินใจว่าอันไหนทำได้นะครับ ต่อมาก็คือสมมุติ ต่อมาก็คือ การจับประเด็นนะครับ สมมุติถ้าเกิดตรงเตทำอะไรทำหนังสือ ถ้าเกิดตรงเตอ่านหนังสือหรือว่าไปทำกิจกรรมข้างนอก ตรงเตเนี่ยพอกลับบ้านมาปุ๊บตรงเตเนี่ยก็จะต้องทำ mindmap ให้คุณครูเจนดูนะครับ ดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ academy และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นตรงเจทำ mindmap อันนี้ในเกมทำ mindmap ในเกม Minecraft เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง TJ18 นะครับ และอันนี้ก็คือ EP 1 ครับ มันอาจจะมี EP ที่ 2 ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ academy ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ